สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ พบกันเป็นครั้งที่ 4 นะครับ ในวิชาสุขศึกษากับคุณครูอธิศักดิ์ คงคาเพชรครับ คุณครูกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา สำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในเรื่อง การวางแผนดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวนะครับ ซึ่งอยู่ในหน่วยที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันนะครับว่า มีอะไรบ้างครับไปครับ การวางแผนดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวนะครับ ความหมายคือนะครับ การกำหนดรูปแบบในการดูแลสุขภาพตามที่ต้องการ รวมถึงวัตถุประสงค์ วิธีการและแนวทางในการปฏิบัตินะครับ เพื่อนำไปสู่ในการ มีสุขภาพที่ดีได้นะครับ การวางแผนดูแลสุขภาพนะครับ จะช่วยให้เกิด ความกระตือรือร้นในการดูแลสุขภาพ นะครับ และสร้างสัมพันธภาพอันดีระหว่างสมาชิกในครอบครัวนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต นะครับ อันนี้คือความหมายนะครับ พูดถึงในเรื่องของวัตถุประสงค์ วิธีการนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ต่อไปครับ หลักการวางแผนและการปฏิบัติตามแผนดูแลสุขภาพนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับของการปฏิบัติ เราก็จะนำหลักการวางแผนแบบ เดมมิงนะครับ คือหลักการควบคุมคุณภาพที่เรียกว่าวงจรเดมมิงนะครับ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย นะครับ ทีนี้เราไปดูกันว่าการปฏิบัติ 4 ขั้นตอนเนี่ย ของวงจรเดมมิงเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้าง 1 นะครับ P คือแผนนะครับ คือการวางแผนเพื่อตั้งเป้าหมาย เลือกปัญหาและการวางแผน นะครับสำหรับการแก้ปัญหา 2 ดูนะครับ D นะครับ ดูคือการ ลงมือปฏิบัติ ตามแผนที่กำหนดไว้หรือวางไว้ 3 C เช็คนะครับ คือการตรวจสอบผลแล้วเปรียบเทียบผลนะครับ 4 คือ A นะครับ A คือ action คือการนำผลมาตรวจสอบมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ แนวทางการปฏิบัตินะครับ หรือ นำหลักการเนี่ยไปใช้นะครับนำหลักการนี้ไปใช้ตั้งแต่ P นะครับคือการวางแผน D ก็คือการลงมือปฏิบัติ C คือการตรวจสอบนะครับ หรือเปรียบเทียบ A เนี่ยก็คือการนำผลการตรวจสอบมาปรับปรุงนะครับ นักเรียนสามารถนำ หลักการแบบนี้นะครับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ต่อไปครับ ทีนี้เราไปดูกันครับว่า หลักการวางแผนเนี่ยที่เมื่อกี้คุณครูได้บอกว่ามี P D C A เนี่ย มีหลักการอย่างไรบ้างนะครับหรือมีวิธีการอย่างไรบ้างตัวแรกนะครับคือ P นะครับ1สำรวจรูปแบบวิธีการดำเนินชีวิตของตนเอง และบุคคลในครอบครัวนะครับโดยการสังเกตง่ายๆคือพฤติกรรมนั่นเองลูกนะครับพฤติกรรมการกระทำนะครับที่ทำเป็นกิจวัตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนอนนะครับแล้วก็ตื่นนอน รับประทานอาหารนะครับชอบ รับประทานอันไหนหรือไม่ชอบรับประทานอันไหนนะครับมีการออกกำลังกายหรือไม่หรือว่าสัปดาห์หนึ่งเราออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่ครั้ง นะครับ กิจวัตรที่ทำเป็นประจำเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการดูแลสุขภาพหรือไม่ นะครับก็ นำไปสู่ในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหานะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมาย นะครับเป้าหมายคือต้องสำเร็จ นะครับ ต่อไปครับ2คือนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจนะครับในขั้นต้น นะครับมาวิเคราะห์และวางแผนดูแลสุขภาพให้เหมาะสมกับปัญหาที่พบ นักเรียนพบปัญหาอะไรกับตนเองนะครับนักเรียนพบปัญหาอะไรในครอบครัวบ้างนะครับนักเรียนก็นำปัญหาเนี้ยมาวิเคราะห์ให้ตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยอาจกำหนดเป็นแผนรายวันหรือรายสัปดาห์ และอาจทำแยกเป็นรายบุคคลหรือเป็นแบบภาพรวมของครอบครัวก็ได้ ต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างที่เป็นการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ นักเรียนสามารถ นำมาวิเคราะห์วางแผน นะครับแล้วก็จัดทำแผนรายวันหรือรายสัปดาห์นะเพื่อหาสาเหตุหรือการแก้ปัญหานะครับ เพื่อให้สุขภาพของตนเองครอบครัวนั้นนะครับมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ต่อไปครับตัว D นะครับตัว D ที่แปลว่าดูเมื่อกี้นะครับ ภาษาอังกฤษที่เรียกว่าดูนะครับก็คือการลงมือปฏิบัติตามแบบแผนที่กำหนดไว้อันนี้คือขั้นที่2นะการลงมือปฏิบัติ เราเมื่อกี้เราวิเคราะห์เราวางแผนกันนะครับ D ก็คือการลงมือปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ นะนำไปใช้นะครับ3คือตัว C นะครับ นะ C คือเช็คที่แปลว่าเหมือนกับการประเมินผลนะครับคือประเมินผลเป็นระยะเมื่อกี้เราลงมือปฏิบัติไปแล้วนะครับเราก็นำข้อมูลตรงนั้นมาประเมินผลว่าเป็นไปตามแบบแผนหรือไม่ หรือว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างในระหว่างที่เรา ลงมือปฏิบัติ นะครับ C ต่อตัวต่อไปครับคือ A นะครับหากไม่สามารถปฏิบัติได้ตามแบบแผนตามเป้าหมายที่วางไว้ต้องทบทวนและวิเคราะห์ว่าสาเหตุนี้เกิดจากอะไร และปรับแผนการดูแลสุขภาพใหม่ เน้นย้ำนะครับว่า ต้องวางแผนให้ตรงนะครับ การปฏิบัติก็เช่นกัน การปฏิบัติก็คือปฏิบัติให้ตรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นปัญหา เราพร้อมที่จะ แก้ไขปัญหา นะครับ ปรับแบบแผนการดูแลสุขภาพใหม่ให้เหมาะสมกับตนเองและครอบครัว นะครับ ต่อไปครับ ทีนี้ การดูแลสุขภาพเนี่ย มีด้วยกันทั้ง3อย่าง มีการดูแลสุขภาพตนเอง การดูแลสุขภาพ คนในครอบครัว การดูแลสุขภาพ คนในชุมชน อย่างแรกครับ สำคัญมากคือต้องดูแลสุขภาพของตนเองก่อนนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวัย จนถึง วัยสูงอายุนะครับ เราต้องไปดูกันว่า อย่างแรกเนี่ย วัยทารกและวัยเด็กเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ ไปดูครับ วัยทารกและวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่พ่อแม่และผู้ใหญ่ในครอบครัวจะให้การดูแลจัดการวางแผนรวมถึงการปลูกฝังให้มีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพตนเองเนี่ย เป็นอย่างดี นะครับ ปฏิบัติตามสุขบัญญัติ10ประการนะครับ จนเป็นนิสัยพ่อแม่บางคนนะครับปลูกฝังด้วยการดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลเรื่องของพฤติกรรมนะครับให้กับลูกนะครับ เพื่อให้มีภาวะการเจริญเติบโตที่เหมาะสมกับวัยและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคม พ่อแม่ทุกคนนะครับปลูกฝัง ในทุกๆเรื่องนะครับ เพื่อให้พวกเรานะครับ เติบโต ไป เป็นผู้ใหญ่ นะครับ และมีอนาคตที่ดี และสามารถอยู่กับผู้อื่นในสังคมได้นะครับ ต่อไปครับวัยรุ่นนะครับ ตั้งแต่อายุ 13 ปีถึง 20 ปีเนี่ย เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย อารมณ์ และพฤติกรรมอย่างรวดเร็ว เป็นช่องต่อระหว่างวัยเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่มีความสำคัญที่จะสร้างเสริมสุขภาพและปลูกฝังแบบแผนการดำเนินชีวิต เพื่อเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ วัยรุ่นนะครับ มี อุดมการณ์มีความคิด เป็นของตัวเองแล้ว เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายอีก นะครับ อารมณ์ นะพฤติกรรมที่แสดงออกมาให้เห็นในแต่ละวันในแต่ละครั้ง นะครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญ ก็ควรที่จะมีการแบบแผนมีการวางแผน หรือใช้แบบแผนของการดำเนินชีวิตเนี่ย ที่ดีเพื่อเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ก็คือ เรา ต้องมีการสร้างเสริม หรือการศึกษานั่นเอง ครับ 3ครับวัยผู้ใหญ่แบ่งเป็น2ช่วงคือ วัยผู้ใหญ่ตอนต้นก็คือจะอยู่ในช่วงอายุ 20-40 ปี วัยกลางคน นะครับก็จะมีอายุตั้งแต่ 40 ถึง 60 ปี บุคคลในวัยผู้ใหญ่ตอนต้นเนี่ยจะมีการพัฒนาทางด้านร่างกายอย่างเต็มที่ทั้ง เพศชายและเพศหญิงในเรื่องของร่างกาย มีการพัฒนาความสูง มาจากวัยรุ่น จะมีความสูงที่สุด ในวัยผู้ใหญ่ตอนต้น เป็นวัยทำงานและสร้างครอบครัว เมื่อเข้าสู่วัยกลางคนก็คือช่วงอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่เสื่อมถอยลง บุคคลที่อยู่ในวัยผู้ใหญ่จึงต้องมีการดูแลสุขภาพ ต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เพื่อให้ร่างกายดำรงประสิทธิภาพที่ดีไว้นะครับแล้วก็ป้องกันโรค นะในวัยผู้ใหญ่เนี่ย ปัญหาโรคต่างๆก็จะเข้ามารุมเร้า ถามว่ามาจากไหนโรคต่างๆนี้ก็มาจาก 1 การบริโภค 2 ไม่มีการออกกำลังกาย 3 ไม่มีการตรวจสุขภาพประจำปีเพราะทำงาน นะครับ ป้องกันโรคนะครับที่เกิดจากความเสื่อมของอวัยวะต่างๆในร่างกายนั่นเองนะครับที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้น นะ ต่อไปครับ วัยสูงอายุเนี่ยจะมีตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไป อวัยวะทุกระบบในร่างกายเนี่ยต้องมีการเสื่อมถอยตามวัย ปัญหาทางกายที่พบบ่อยผู้สูงอายุก็คือการเคลื่อนที่ไม่คล่องตัว ปัสสาวะไม่ออกหรือการกั้นปัสสาวะ กระดูกนะครับกระดูกเสื่อมข้อกระดูกเสื่อมท้องผูกนะครับตาเป็นต้อกระจกหูตึงไม่ค่อยได้ยินอะไรนอนไม่หลับ นะครับ คิดกังวล การดูแลสุขภาพในช่วงวัยก่อนถึงวัยสูงอายุเนี่ย นะครับจะช่วยลดปัญหาดังกล่าวได้ และส่งผลให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ ทางด้านร่างกาย สภาพจิตใจและคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในทางที่ดีได้นะครับ ต่อไปครับ ทีนี้ เรา รู้แล้วนะครับว่าเราต้องดูแลเราต้องมีการวางแผนอย่างไรบ้างนะทีนี้จะลงรายละเอียด นะครับให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นก็คือการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวเนี่ย บอกว่าเป็นเรื่องที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้ตัวเราเองเนี่ยและบุคคลในครอบครัวเกิดความกระตือรือร้นในการดูแลสุขภาพแล้วเนี่ย ยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดความสัมพันธภาพอันดีระหว่างสมาชิกทุกคนในครอบครัว นะครอบครัว รักใคร่ ครอบครัวมีความเอื้ออาทรต่อกันนะครับก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคต นะ ทีนี้คุณค่าของการวางแผนดูแลสุขภาพบุคคลในครอบครัว กล่าวคำว่าสุขภาพดี นะในแต่ละคนนั้นอาจแตกต่างกันออกไป ตามแต่สภาวะสังคม บริบทของสังคม บริบทของคนในชุมชนนะครับ หรือรูปแบบของวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน แต่โดยรวมแล้วสุขภาพดีอย่างน้อยจะต้องหมายถึง ความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้จะเกิดได้เนื่องจาก เรานี่แหละ เป็นคนดูแลเอาใจใส่ นะครับ ที่สำคัญคือร่างกายนะครับ ที่สำคัญคือร่างกายที่จะใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ กล่าวว่าการที่จะมีสุขภาพดีได้นั้นไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตนเองหรือของบุคคลในครอบครัว ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ด้วยความบังเอิญ แต่ จำเป็นที่จะต้องมีการวางแผนในการดูแลสุขภาพล่วงหน้า นะครับ จะช่วยให้เกิดผลดีดังนี้ ไปดูกันครับ ข้อที่ 1 สามารถที่จะกำหนดวิธีการหรือเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับ การดำเนินชีวิต ของตัวเราเองหรือบุคคลในครอบครัวได้อย่างเหมาะสม 2. สามารถที่จะกำหนดช่วงเวลา ในการดูแลสุขภาพได้อย่างเหมาะสม และมีการตรวจสุขภาพประจำปีของบุคคลในครอบครัว 3. เป็นการเฝ้าระวัง ทั้งของตนเองและบุคคลในครอบครัวไม่ให้ป่วยด้วยโรคต่างๆ นับว่าเป็นการสร้างสุขภาพซึ่งจะดีกว่าการที่จะมาซ่อมสุขภาพ หรือการรักษาพยาบาลภายหลัง ครับ 4. ช่วยในการวางแผนเรื่องของเศรษฐกิจและการเงินในครอบครัว เนื่องจากไม่ต้องใช้จ่ายเงิน ในการไปรักษาพยาบาล 5. ส่งเสริมสุขภาพทั้งของตนเองและบุคคลในครอบครัว 6. ทำให้คุณภาพชีวิตทั้งตนเองและสมาชิกในครอบครัวเนี่ยดีขึ้น อันนี้คือคุณค่าของการวางแผนดูแลสุขภาพนะครับ ก็จะมีวิธีการปฏิบัติหรือมีการส่งเสริม นะครับ ให้พวกเราได้ มีสุขภาพที่ดีในอนาคตหรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ต่อไป การดูแลสุขภาพตนเองนะครับ การรู้จักและสร้างนิสัยที่ดีในการเสริมสร้างสุขภาพหรือดูแลสุขภาพของตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรง ทั้ง กายและใจอารมณ์และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าตัวเองมีวินัย นะครับ ในเรื่องของสุขภาพ ตั้งแต่วัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่จนถึงสูงอายุเนี่ย นะครับ การดูแลแบบองค์รวมเนี่ย ก็จะมีวิธีหรือมี ขั้นตอน ที่เราสามารถทำได้นะครับ 1 ไปดูกัน การออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะครับ เน้นย้ำว่าการดูแลสุขภาพก็ควรหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการดูแล การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ควรออกกำลังกายอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ สัปดาห์ละ 3-5 วันนะก็จะทำให้สุขภาพนั้นแหละแข็งแรงนะ ช่วยป้องกันโรค มีภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้ 2 ก็คือรับประทานอาหารหรือเราบริโภคอาหารในแต่ละวันนะครับ ก็ควรที่จะรับประทานอาหารให้เพียงพอและมีประโยชน์ มีสารอาหารครบถ้วนทั้ง 5 หมู่นะครับ ผักผลไม้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบขับถ่าย ช่วยเสริมสร้างสมองนะครับ แล้วก็สามารถป้องกันโรคได้อีกนะครับ 3 คือการพักผ่อนและการนันทนาการ การพักผ่อนเป็นการสร้างภูมิ ต้านทาน เป็นการผ่อนคลายจากความเครียด นะสุขภาพจิตนั่นเองลูก เป็นการพักจากการทำงานของกล้ามเนื้อในการ ลดการทำงานหนักๆ เพื่อฟื้นคืนสู่สภาพปกติ การพักผ่อนเนี่ย บอกเลยว่าการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือวันละกี่ชั่วโมง วันละ 6-8 ชั่วโมง นะครับ 4. หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงคืออะไร หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่บ่อนทำลายสุขภาพนะครับ แล้วก็จะเป็นสาเหตุให้เกิด นำไปสู่ในเรื่องของการเกิดอุบัติภัยและ ภัยอันตรายนั่นเองนะครับ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง สร้าง 5 นะครับ สร้างทักษะในชีวิตเพื่อการอยู่ร่วมกันเป็น อย่างสันตินะครับ การใช้ชีวิตร่วมกันในครอบครัวเนี่ยจะต้องมีการช่วยเหลือกันนะครับ ในทุกๆด้านเลยนะครับ 6. การมีพัฒนาการทางด้านปัญญา ซึ่งมีวิธีหลากหลายที่จะช่วยให้บุคคลและ ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมุ่งเข้าถึงความดี เช่นการศึกษา การเล่นกีฬา ศาสนา การเจริญภาวนา การสัมผัสธรรมชาติเป็นต้นเนี่ย ที่จะทำให้เข้าถึงความสุขทางปัญญา แล้วก็จะทำให้สุขภาพจิตดี 7 นะครับ มีการเรียนรู้ที่ดี เป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดความสนุก ทำให้เกิดปัญญา มีความคิดนะครับ มีความสร้างสรรค์ แล้วก็มีความสุขในสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับ ต่อไป เป็นการดูแลสุขภาพของครอบครัวนะครับ เมื่อกี้เราดูแลสุขภาพของตนเองไปละ ต่อไปเป็นการดูแลสุขภาพของครอบครัวนะครับ ครอบครัวเป็นสังคมเล็กๆ สังคมหนึ่งที่มี สมาชิกเพียงแค่พ่อแม่ลูกนะครับ หรือ เป็นสังคมของกลุ่มญาติเครือญาติต่างๆนะครับ ซึ่งสมาชิกในครอบครัวจะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนต้องมีความห่วงใยมีความรักซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็หันมาช่วยกันดูแลสุขภาพ ซึ่งเมื่อทุกคนต่างก็ดูแลสุขภาพของตนเองไม่ให้เจ็บป่วยเจ็บไข้แล้วเนี่ย สุขภาพส่วนรวมหรือสุขภาพครอบครัวก็จะแข็งแรงไปด้วยนะครับ ทีนี้ ครอบครัวจะขยายได้ขึ้น นะครับครอบครัวจะขยายขึ้นได้เนี่ยต้องดำเนินการตามแนวทางดังนี้นะครับ 1. สนับสนุนและเอื้ออำนวยให้สมาชิกใหม่และ มีชีวิตอยู่รอดได้ 2. ป้องกันและคุ้มครองให้มีการเจริญเติบโต จากวัย เด็กสู่วัยผู้ใหญ่อย่างราบรื่น ส่งเสริมสมาชิกของครอบครัวแต่ละคนให้อยู่ร่วมกันอย่างสามัคคีนะครับ ช่วยกันดูแลสุขภาพทางกายจิตนะครับ และอารมณ์นะครับให้ดี ทีนี้ต่อไปการดูแลสุขภาพ ในชุมชนนะครับ การวางแผนดูแลสุขภาพของบุคคลในชุมชนมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ 1. ควรจัด บริการทางสาธารณสุขให้แก่บุคคลในชุมชน ทั้งนี้ต้องอาศัยการร่วมมือกันระหว่างรัฐนะครับ และตัวบุคคลในชุมชนเอง เช่น จัดให้มีศูนย์อนามัยชุมชนนั่นเอง นะครับ 2. ควรส่งเสริมให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพในชุมชน เช่น การจัดกิจกรรมออกกำลังกาย นะการเต้นแอโรบิก ของชุมชน หรือการจัดโครงการอบรมโรคต่างๆนะครับ เพื่อให้บุคคลใน ชุมชนเนี่ยทราบ ต่อไปครับ ควรจัดนะครับ ควรจัดตั้งให้มีแกนนำในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสุขภาพ เช่น จัดให้มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อในการจัดทำโครงการสุขภาพนั่นเอง สุดท้ายครับ สมาชิกในชุมชนต้องร่วมมือร่วมใจในการ รักษาสภาพแวดล้อมของชุมชน เพราะ สภาพแวดล้อมในชุมชนถือเป็นปัจจัยหลักในการส่งเสริมสุขภาพให้บุคคลในชุมชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี โดยเฉพาะสภาพแวดล้อมนั่นเอง นะครับ แล้วก็ไม่เป็นแหล่งที่แพร่พันธุ์โรคให้เกิดขึ้นกับบุคคลในชุมชนได้ บุคคลในชุมชนต้องช่วยกันสอดส่อง และดูแลสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย หากพบเห็นสิ่งใดผิดปกติให้แจ้ง นะครับ ไปยังผู้นำชุมชน บุคคลในชุมชนต้องตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ ต้องมีทัศนคติที่ถูกต้อง เมื่อบุคคลในชุมชนมีทัศนคติที่ถูกต้องแล้วก็จะส่งผลต่อการดำเนินการสร้างเสริมสุขภาพของบุคคลในชุมชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะและก็จะนำมาซึ่งความมีสุขภาพที่ดีของคนในชุมชน นะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องของกระบวนการวางแผนสุขภาพนะครับ 1. ประเมินปัญหาครับ เมื่อปัญหาเกิดขึ้นเราก็ต้องหาแนวทางแก้ไขนะครับ อย่างแรกคือประเมินปัญหา พิจารณาประเมินสภาวะของสุขภาพ โดยตนเองเป็นคนประเมินตัวเองและครอบครัวของตนเองว่าอยู่ในกลุ่มใด อยู่ในกลุ่มที่มีสุขภาพดีหรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ สามารถประเมินสภาวะสุขภาพได้จากลักษณะของร่างกายและลักษณะสิ่งแวดล้อม เช่น 1. ร่างกายอยู่ในสภาพที่แข็งแรงหรือทรุดโทรม 2. สภาพแวดล้อมสะอาดหรือสกปรก 3. รูปร่างผอมหรืออ้วน 4. ในตามองเห็นปกติหรือไม่ หรือมีอาการสายตาสั้นหรือสายตายาวนะครับ 2. นะครับ การวิเคราะห์ปัญหา เมื่อตนเองทราบแล้วว่าสภาวะของร่างกายเนี่ยอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ หรืออยู่ในสภาวะที่เสี่ยง ก็นำเอาปัญหานั้นๆมาวิเคราะห์ว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุใด การกินหรือไม่นะครับ ก็นำเอาพฤติกรรมเหล่านี้มาวิเคราะห์ว่า ทำไมเราถึงอ้วน กินอาหารประเภทใดมากเกินไปหรือเปล่า เมื่อกินเข้าไปแล้วได้ออกกำลังกายหรือไม่นะครับ หรือสืบหาจากพันธุกรรมนั่นเองครับ ต่อไปครับ การวางแผนในการแก้ไขปัญหา ในหัวข้อที่ 3 คือการวางแผนในการแก้ไขปัญหา เป็นกระบวนการในการสร้างเสริมสุขภาพของตนเองและครอบครัว โดยหาวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่เหมาะสมว่าจะดูแลให้ดี ให้มีสุขภาพดี ซึ่งกระบวนการแก้ปัญหานี้เป็นการวางแผนเพื่ออนาคต โดยที่เราเนี่ย รู้ตัวเองและครอบครัวว่าจะต้องแก้ไขปัญหานี้อย่างไร หรือต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ลุล่วงไปในทางที่ดีหรือไม่ โดยอาศัยแนวคิดของการสาธารณสุขข้อมูลพื้นฐานประยุกต์ให้เข้ากับสภาพจริงนั่นเองนะครับ 4 ครับ ลงมือปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ ก่อนที่จะปฏิบัติให้บรรลุจุดมุ่งหมายนั้น จะต้องมีการวางแผน โดยนำเอาแผนที่วางไว้มาปฏิบัติให้สอดคล้องกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ โดยไม่ปฏิบัติอย่างงมงาย แต่ต้องสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนเราและครอบครัว เช่น การใช้วิธีการผ่อนคลายความเครียดด้วยการนวด การพักผ่อนในกิจกรรมที่สอดคล้องกับสุขภาพนะครับ 5. ประเมินผล เป็นกระบวนการสุดท้ายของทุกๆกิจกรรมเลยนะครับ เพื่อจะได้ทราบผลหรือบทสรุปที่เราได้ปฏิบัติตามแผนแล้วเกิดผลอย่างไรบ้าง ประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด เพื่อจะนำผลเนี่ยการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาในการดำเนินต่อไป ก็คือถ้าดีก็ดำเนินต่อไป และพัฒนายิ่งขึ้นไป ถ้าไม่ดีก็ควรที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพื่อที่จะให้สำเร็จตามแบบแผนที่เรากำหนดไว้หรือวางไว้นั่นเองนะครับ ครับสำหรับในเนื้อหาวันนี้นะครับ ก็ได้เรียนรู้เรื่องของการวางแผนดูแลสุขภาพนะครับนักเรียนได้รู้ถึงหลักการที่ถูกต้อง นะครับ และนำหลักการที่เราทราบนะครับ ไปวางแผนอย่างไร นะรู้ถึง การดูแลสุขภาพของตนเอง ทราบ ถึงตั้งแต่ ในช่วงวัยทารกจนถึงวัยสูงอายุว่ามีการดูแลสุขภาพ มีการวางแผนดูแลสุขภาพอย่างไร การดูแลสุขภาพในครอบครัว การดูแลสุขภาพในชุมชนนะครับ และสุดท้ายเมื่อพบปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราเนี่ย นะครับ เรามีกระบวนการวางแผนอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในครั้งนี้ที่เราได้เรียนกันนะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัย ไม่เข้าใจนะครับ สามารถติดต่อสื่อสารผ่านคุณครูได้นะครับ ทางช่องทาง LINE นะครับ หรือ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ จะมีเนื้อหาเพิ่มเติมให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น หรือเป็นวิดีโอสื่อการเรียนการสอนนะครับ ที่จะทำให้นักเรียนเข้าใจ นะ และสุดท้ายนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ